รู้อยู่ลูกใคร
พี่อย่าพูดชื่อนะไม่งั้นผมแตกอะผมไลฟ์สตรีมอยู่นะพี่อย่าลืม
ลูกเขา
ไปนี่ก่อน
ก็รู้อยู่ตาลูกใคร
ไม่ทันแล้ว
เอาดิ แล้วแต่
โอ้ปืนอย่างดี
เชี่ยโคตรเท่
ปืนเนี้ยดีมากเลยจะไม่
ถ้าพวกเราทิ้งอ่ะว่ามันจะไม่ได้ไง
ใช่รู้เลยแบบเหี้ยไม่ดีอ่ะ
เหี้ยได้ไปเครดิตของต้า
เออ
ที่มาเครดิตอ่ะ
เครดิตของต้าเป็นไง infinity เหรอ
ใช่พี่ไม่ได้เงินเพิ่มขึ้นแต่เสีย max HP 50% นะก็คือมันเป็นคำสาปที่ติดมากับบัตรเครดิต
อ๋อ
เสียแม็ก
Infinity Money อะพี่
ใช่แต่แบบตัวคำสาปนะเลือดลดอ่ะ
เมื่อข้ารวบรวมเงินได้ครบ1 ล้านข้าก็จะ
เชี่ยแมงกุจิ
What the fuck ต่อยไม่โดน โอ้โหต่อยดอกละ 5,000 เลยสัตว์
What the fuck
เดี๋ยวค่อยแลก
เชี่ยโคตรดีของใหม่ อ๋อมันยิงหนึ่งครั้งแล้วมันยิงออกมา3ลูก
ไอพี่
โร่
ดูได้ที่ live stream พี่
เอาแล้ว
โอ้
ว่าข้างมากตอนเนี้ยกูต่อยมั่วเลยอะ
เชี่ยหมัดวะ
หมัดรุ่น
เนี่ยดูดิเห็นว่าเวลาเราปาไปมันจะแบบมันจะเป็นกงจักรเลยเห็น
ยังไงพี่
เนี่ยแล้วก็เรียกกลับมาโอ้โหอย่างเท่
ไหนลองไปดิเชี่ยสปริน โคตรเท่จาวลิน
Helicopter helicopter
ไอ้เหี้ยเกลียดเพลงนี้ว่ะ
Helicopter helicopter
เพลงนี้มันมีที่มาจากไหนวะ
ไม่เป็นอินเดียแหละดูอย่างกับ
ของใหม่วะเนี่ย
เออโคตรเชียเลย
เพลงอะไรวะเนี่ย
ไม่ทันได้ไงวะ
เราจะเสี่ยงกับเคิร์ดดีไหมอ่ะ
เกลียดว่ะ
เซอร์กอรีเพลแล้วนี่
สำเนียงพี่ตามากเลย
เราจะเสี่ยงกับเคิร์ดดีไหมวะ
พี่ตาร้อง
แต่ละครับ
ไม่เอาผมไม่กล้าเสี่ยงเคิร์ดผมกลัวสาบอ่ะ
ตาลองดิ Helicopter
Helicopter
ไม่
เหี้ยเกลียดว่ะ
แต่ถ้าได้ของดีมามันดีเลยเนี่ยอันเนี้ย
พี่ก็ลองเสี่ยงอะดิผมไม่ขอเสี่ยงอ่ะ
Helicopter helicopter
What the fuck
เกิดได้สาบส้นตีนมาเนี่ยผมร้องไห้ตายห่าเลย
เดี๋ยวเราได้ท่านเคิร์ดมาแล้วจะไม่เอาแล้วกัน
อะไรอย่างเงี้ย
เฮียโคตรเท่สปินนิ่ง
Helicopter
ต้องเลยแอสทรอยอยู่มั้ย
Get the chopper
ชอบว่ะไอ้เหี้ย
ความเสียหายอาวุธ
เหี้ยเฮลิคอปเตอร์มอนแม่ง
อะไร
ตรงนี้เลย
ไอ้เหี้ยทำกูกำไร23 ดอลเลยว่ะ
ไอ้เหี้ย
เชี่ยเพลงสรรเสริญพี่บอม
ไอ้เหี้ย กูชอบว่ะไอ้สัส
โอ้ชีต พี่นาย
นามาท่าท่า
เรียกทำไม
คือมันชีตมากเลยเนี่ย
อ่าเออ
คุณนาตาลาตา
กลัวอะไรล่ะลูกสิ
กูว่า ต่อยแม่งเลย
กลัวอะไร
เชี่ยว้าวอ่ะ สายโอล่า Motherfucker get the chopper
กูมีปืนล็อกแมนอยู่ในมือกลัวอะไร
เออ
เฮ้ยมีคนล่วง
เหี้ยวันนี้กำไร 56 ดอล
เออเดี๋ยวไปช่วย
กูไม่ได้พูดเลยสแตนนะไอ้เหี้ยกูเป็นแค่แมวกู
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไอ้อาดมอมหุ้น
เป็นแค่ทอมอ่ะ
พักละ
พี่บอล
เฮียกูต่อยดอกละหมื่นไอ้สัส
พี่บอล พี่บอมเดือหุ้น
ไอ้เหี้ยกูไม่ให้ต้าอวยพรอ่ะดีละ
พี่บอมเดือหุ้น
เสียคริปโต
มอต้าไปแล้วมอต้าไปแล้ว
เสียคริปโตที่เฟิร์สชอบนี่
อะไรอะพี่
เสียคริปโตของแกไง
อ๋อ
เฮียกูต่อยแรงเกินต่อยดอกละหมื่นน่ะ
เชี่ยพี่
คือซุปเปอร์ด็อกกันเหรอ
คุณน้องคือใคร
กิฟโก้ไง
เต่าอะไรพี่
อ๋อ
ข้างล่างเหรอ
คนละคริปโต
ใช่อยู่ข้างล่าง ถ้าเล่นหมากูสงสัยว่ามันจะถือคู่ได้ไหม
เออเหี้ยโคตรเท่จาวลินคู่ไอ้เหี้ยหล่อเท่อะ
หรือจะมาเล่นคู่เหรอ
เหี้ยแบบถือหอกคู่กูมีสองหอกกู
เออ
double หอกอ่ะ
โคตรเท่ ไม่พวกไอพวกอาวุธ
พี่
melee อ่ะมันถือคู่ไม่ได้นะ
มันไม่ใช่ melee
ไอ้ ออนเธอ
มันคืออะไรพี่
มันเป็น อาวุธ pistol อยู่ในหมวด pistol
ตายดอกแล้วแหละพี่ไอ้บอสอะ
What the fuck มันมีอาวุธใหม่มากี่กระบอกอะพี่
สอง
สองกระบอก
มีปืนล็อกแมนแล้วก็มีไอ้จาวลินอะ นี่บอสเหรอวะละลายเป็นน้ำเลย
ต่อยดอกละ20,000นะ
เถื่อนสัตว์
เมาห่วงที่แท้จริง
โอ้ย
มี cutscene ด้วยว่ะ
เฮ้ยกับตีนต่อตายด้วยวะของใหม่วะ
เออว่ะ
เกิด
อ้าวแตก นี่บอสแล้วเหรอ
เออ
เฮ้ย
ต่อยดอกละ20,000 อ่ะ
ผมได้บัตรเครดิตอีกใบหนึ่งต้าแล้ว
เอ
ไม่พูดแบบนั้นจะได้ไหม
ไม่ได้มันบัตรเครดิตใบหนึ่งต้านะ
ดาบ
You are unliving reality have upon us. The passage of the design continue to fail.
น้องได้ยินเสียงใครบ่นอะไรไม่รู้
อ๋อต้ากำลังไล่คำสาป
เอ๊ะ
ต้องโดนสาปแล้วใช่ไหม เวทมนต์บูดูโบราณ
ไม่ต้า
ดูต้า
ลูกหลานของทาราต้าซินเดทลีน
เนี่ย
ตาตาเซลิน
น่าจะดี
What the fuck
เออได้
บางทีกีตาร์พูดภาษาฟาเซลไว้ด้วย
ได้
อ๋อ
เวลาต้าอยากด่าใครมันจะไปพูดแบบ
ด่าด้วยภาษาฟาเซลอะ
ใช่
ด่าด้วยภาษาพาเซลด้วยใช่
ฟาเซลเมาก็มาว่ะเนี่ย
พาเซลเมา
เออแล้วห้องความลับก็จะเปิด
อยู่ในห้องน้ำบ้านใครพี่ห้องน้ำบ้านพี่ตา
เหี้ยเนี่ย
ห้องน้ำบ้านต้าไง
ห้องน้ำบ้านพี่ตามีห้องแห่งความลับด้วย
เออใช่
ห้องน้ำห้องไหนอะต้าไปไหนห้องน้ำเห็น
แล้วก็จะมีงูตัวไปมีไอ้พระแม่เจ้าแม่นาคีอยู่ เลย
มีงูอยู่
ในวีดีโออยู่ในห้องน้ำฉันแล้วมันกำลังแข็ง
แล้วมันกำลังแข็ง เขาฉันล่าภาษาพาเซลใส่นะ
ไม่ห้องน้ำมาตามี Helicopter
ห้องน้ำมีลานจอดฮอ
ห้องน้ำเปิดหลังคาได้หรือวะ
ไม่รู้เหรอ
ไอ้ไง
เรามาช่วยพี่เรามาช่วย
ตอนเด็กๆ
ผมช้อปปิ้งอยู่เรามาช่วย
เดี๋ยวช่วยพี่ช่วยพี่
แล้วโรงเรียนมันจะมีหุ่นยนต์ซ่อนอยู่ข้างในอ่ะ
โอ้
ไปดูกันนะพี่
ช่วยอยู่
ช่วยเลยช่วยเลยช่วยเลยต่อยให้อยู่ต่อยให้อยู่ต่อยให้อยู่
ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวว่ะ Helicopter เนี่ย
Helicopter ภาษาพาเซล
แล้วต้องจะเปิดฟังเลยเนี่ย
ชิบหายเพลงติดหู
ไอ้เหี้ยมีเคิร์ด
ไหน
ไม่เอาไม่เล่นคืน
ให้แม่งสุดๆไปเลยให้แม่งลืมไปเลยอ่ะ
ใครสนใจ sniper rifle มาแบบลากหัวโคมอ่ะ
ลากหัวพี่บอมเนี่ย
เอาโคมโคมเลย
ใครสนใจ Helicopter ว่าปั่นหัว
คอปเตอร์ไม้ไผ่อะพี่
โดเรมอนไอต้ามันโทรบัตรเครดิตอีกแล้ว
ครับวัก
ได้เลยมาไม่รู้อ่ะไอเป็นไอเลนออกมาเลน
เออกูสงสัยทำไม Helicopter ของโดเรมอนไม่แบบมันติดที่หัวแล้วหัวมันไม่หมุนไปตาม
การ์ตูนไงพี่
ใบพัดมันไม่ได้หมุนที่หัวไงพี่
ก็มันก็ต้องหมุนที่หัว
<laughs> แบบมันหมุนแค่ใบพัดใบพัดมันเป็นตัวใบพัดเป็นตัวหมุนมันไม่ได้
ไอเฮลิคอปเตอร์ถ้ามันไม่มีหางเสือตรงกลางมันจะหมุนเว้ย
พี่สั้นๆง่ายๆโลกอนาคตยังไง
เหี้ยไม่ไหวแล้วกูว่ากูได้เลิกในการตัดคลิป
บอกตรงๆศตวรรษที่20ในเรื่องโดเรมอนนะโคตรเวอร์
กูได้เลิกในการตัดคลิป live stream แบบแล้วตั้งชื่อว่า Helicopter แล้ว
ไอ้เหี้ยถ้าเราแบบว่าเอาเพลง Helicopter ไปใส่โดเรมอนเป็นไงวะ
โอ้ยเคียเราไม่อยากจะคิดเลยพี่
อ่างอ่างอ่างโตเต้ Helicopter
Helicopter
เอาโนบิตะโดนแจ้งแกล้งงั้นอันนี้ไป Helicopter Helicopter มันคืออะไรโดเรมอนน่ะมันคือสิ่งที่คนเราหลอนไงนะ
อ๋อน่ะตัวเริ่มเลย
ฮะผมเลือกแค่ครั้งเดียวเอง
เอาสิ่งนี้ไปให้เจ๊แอมฟังสิแล้วเจ๊แอมมันจะหลอนแดกอ่ะ
เชื้อไวรัสอ่ะมันติดไปแล้วมันติดต่อไปอีก
กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยกับ Helicopter
ผมได้ตัดคลิปแน่นอนอ่ะจังหวะเนี้ย
โอ้ชิต
ปลากระพงปลากระพงปลากระพง
ขังไว้อย่างนั้นแหละขังไว้อย่างนั้นแหละต่อยต่อยต่อย
เชี่ยผมเอาไอ้นี่นะที่มัน
กูจะต่อย
อะไรนะตามันตด
ใช่ป้ามันสด
เจาวลินพี่
ตา
เส้นเนี่ยมัน
ตา
ไอ้เข้ามาเข้ามาอะไรครับ
เขาเอาปีกบินไปหาผัวของแกออกแล้วนะ
ฮะ
โอวอตอะ
จะเพื่อบินเข้ามาหาแทนปะ
เอาตัวชุบออก
เอาที่แบบชุบออกเว้ยแล้วก็แบบเอาปีกบินไปหาผัวใส่เข้ามาแทน
บิน
ออกทำไมวะเมอร์ซี่มันต้องชุบปะวะ
มันก็เมอร์ซี่มันใช้ Helicopter ในการบินไงเนี่ย
คนออกอะชุบอะกิน
ไม่กูจะบอกคือ Helicopter ในหัวพวกมึง
ไม่
หลอนกันที่หายเลย
เดี๋ยวอันนี้เข้าใจ
พี่อ่ะ
เดี๋ยวอันนี้เข้าใจตรงก่อนนะกูอยู่แล้วแต่คนที่ไม่อยู่เนี่ยพี่บอกเว้ย
อยู่เธออานนท์ขอร้อง
ไม่ใช่แค่พี่บอก
ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็ Helicopter ไป
ไม่ใช่แค่เฟิร์สเธอด้วย เขาฟิลเลน
เรียกดาวก็โมจิเหอะขอร้องเหรอพี่
พี่กูได้ตัดต่อคลิป live stream แน่นอน
น้องถามพี่บอมว่าพี่บอมจำชื่อเล่นน้องได้ไหมพี่บอมเขาจำไม่ได้เว้ยเพราะเขาล้อแต่ชื่อน้องโกว่าฟิลเลนจนเขาจำชื่อจริงน้องไม่ได้แล้วเว้ยโคตรเหี้ย
ไปยังเนี่ย
ดูดิล้อชื่อจนแบบจำชื่อไม่ได้อะเป็นคนยังไงวะพี่ไปแล้วนะพี่เอ้าไปไม่ได้วะ
เอาทำไม
มันบอกว่า request quest progress to continue อะให้น้องไปคุยกับใครบอกว่าถ้าใครมาเต้นหน้าน้องเนี่ย
Helicopter
ตาเลย
โคตรหลอน
ต้องเข้าไปคุยกับอี ตามาทูนเนี่ย
อันนั้นร้านค้าคนมีตังค์ใช่ไหม
ใช่
ราคาคนมี
เฮ้ยพี่มันมีบัตรเครดิตของต้าขายอ่ะ
ใช่เราซื้อมาแล้ว
เชื่อผมซื้อกันผมอยากรวย
ในพวกนี้ใครเนี่ย
หอยใต้ใต้มันเล่นหมดแล้ว
ไม่ใช่เรา
ไอ้ต้ามันเข้ามาแอบเล่น
แถมไม่ติดคำสาปด้วยไอ้เหี้ยโคตรดีอ่ะบัตรเครดิตที่ไม่ติดคำสาป
พี่กันน้องมาทำอะไรของพี่กันก่อนหรือเปล่า
แต่ตอนนี้ติดคำสาป Helicopter
โอ้ปริศนาอีกแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูวิ่งไม่อยากเสียเวลาเลยกูต้องเสียเวลาตรงเหี้ยนี่อยู่เนี่ย
เดี๋ยว ไม่
นี่หายแล้ว
ใช่ตามมันภาษาพาเซล
เดี๋ยวนะ ก็กลายไม่ได้ละตามทำตัวเอง
มันไม่ใช่ภาษาพาเซล
ชิบหายแล้ว
เทปเองอ่ะมันจะเป็นภาษาพาเซลได้ยังไงแบบ
ภาษาบาเซลวรรณคำกับน้องต้าวันนี้ขอเสนอคำว่าผู้ชายต้าพูดหน่อยสิ
อะไรเนี่ย หยุด
ภาษาพาเศร้า
ไอ้เหี้ยกูร่วง
พี่ผมร่วง
เซลวันนี้ตาจะสอนเขาว่า
ปีก
นาย
ที่ปีก
เอาไปเจอลิงก์ Helicopter ที่พี่บอมส่งไว้อะยี่น้อง
ไอ้เหี้ย
งั้นมาก็ควรสอน AI ตัวเองให้มันดีกว่านี้
ใช้AI ในการตรวจสอบ
ได้แล้วเว้ย ชี้หาย
แล้วมันตกมาที่มันหยิบขยับแบบ
เออ
อะไรนะพี่
เดี๋ยวหยุด
โอ้ my god
ไปละ
I gonna cry like this baby
Few moments later.
อะไรอยู่อ่ะ
ไม่พี่ผมบอกแล้วผมสุ่มกาชาเกมหนึ่งเป็นชั่วโมงได้ ผมต้องทำเกมที่นี้ได้ดีโลเป็นชั่วโมงไว้ได้ตัวดีอะ โอ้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  fucking damn it ไอ้เหี้ย
เป็นไรอ่ะ
เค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  normal ผมไม่ผ่านผมเอาตรงยากแหละ
ถ้าเป็นร้อนก็แบบ
<laughs> ไอ้เหี้ยหล่น
ใช่มันจะเรียนไป คือก่อน
เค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 
ทำเมตาเวิร์สอ่ะช่วยแก้ AI กันก่อน
เฮ้ย
12 seconds later.
ดูบนหัวดิ Helicopter helicopter
คอปเตอร์เหี้ยมึงช่วยด้วยโดเรมอน
ถ้าเกิดพี่มองไม่เล่นไอ้มอสก็เล่นอะ Helicopter
One eternity later.
หมดเลยเหรอผมให้เอาแค่สองคัน
เออ
อ๋อต้องเอาสาม
เค เค
อันนั้นที่เราต้องไป
เฮ้ย
กระโดดดี
เดี๋ยว
เย่ว่ะได้กูร้องไห้
ๆไปไป
เดี๋ยวบอสงูผีใช่ไหมเนี่ย
ใช่
สมัยนาคี
บอสรู้สึกจะแหลก
ใช่แหลกมาก
ไอ้เหี้ยมันพัง Helicopter พี่ มาว่าแล้วหลอน
ๆแล้วก็ร้องเป็น Helicopter Helicopter
ถ้าเชื่อในเจ้าแม่นาคีโพ่ โอ้ยเหี้ยมึงจู่โจมเป็น Helicopter ก็ได้ไอ้เหี้ยมึง โอ้ยเหี้ยสามหัวเลย มันแรงก็แบบว่าเนี่ย
อยู่เอ้า
มันใช่แล้วใช่แล้ว
โอเค
ไป
อะไรวะเนี่ย
จะล้มอีกอะ
เล่นอีกแล้ว
What the fuck กิเลสเนี่ย
โหดโหดเลยในห้องน้ำแล้วก็ล้มนะ
ครั้งก่อนก็โหนไม่ใช่เหรอ
เออรอบนี้อะไรไม่รู้
อะไรพี่มีจานบินข้างบนเนี่ย
มียูเอฟโอ
เจโฟ what the fuck
ไม่รู้ว่าจะมหนึ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่มันตัวไอ้มอสเนี่ยมันตัวไอ้ตัวไอ้มอสน่าชอบ
โฟก่อนฮัลโหล
อ่ะฮะไม่ยิงไม่ได้ไซโล่อยู่
อ๋อ
ที่เจโฟไปแล้วอ่ะ
กด E cancel ดิมัน cancel ได้
ดูอย่าบอกเรื่องทั้งหมดที่เกิดจากเอเลี่ยน
เหี้ยเอาว่ะ
What the fuck
โคตรไซไฟนะบอกเลย
ไซไฟสัตว์ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอยู่เกมไซไฟเฉย
เกมอะไรอ่ะ
Gunfire Reborn
เอ้า Gunfire Reborn ก็ต้องไซไฟดิ
เดี๋ยวนะ
Helicopter helicopter
Helicopter
เป็นการคำรามแล้ว
เฮ้ย UFO เฮ้ยไม่ Helicopter
เหี้ย Helicopter Helicopter รุ่นแบบใหม่
ไม่ไหวว่ะ
เดี๋ยวใครเล่นอพอลโลมันต้องใครเล่นอพอลโลเล่นเป็น skin มึง
skin ลุงฮอปอะ
เวลาใช้ไอ้เหี้ย
เออไหวอ่ะ
Helicopter
ทำไมวะอพอลโลทำไม
ไอ้ skin ลุงฮอปเปอร์ไม่
อ๋ออพอลโลอพอลโล
ขี่ลุงฮอปมาไหมอ่ะ
ไม่กูไม่มีว่ะโทษที
เก็บตังค์แป๊บ
เหี้ยตังค์โคตรเยอะสมแล้วที่เป็นบัตรเครดิตของต้า
โอ้ shit เผื่อเดินมาแล้ว
อ๋อชิตเฮ้ยวอลลัสพี่แก๊งเลยมาเป็นแก๊งอะ เชี่ย Helicopter helicopter helicopter
UFO UFO ไม่เฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์อีกแล้ว
ตั้งแต่นั้นเราก็เรียกพวกมันว่า UFO อีกแล้วอะ
เรียกว่าเฮลิคอปเตอร์เหรอ
เฮ้ยถ้ามันมีเทคโนโลยีด้วยวะไอ้เหี้ยเริ่มไม่ใช่แล้วไอ้สัส
เชี่ยเทคโนโลยีของเฮลิคอปเตอร์กันเหรอ
โอเค ไปลงแอสทรอไหมพี่ น้องกินเสร็จแล้ว
อีพวกอเมริกันอ้าวไม่ใช่อ่ะ
อ้าวมันออกมาเลย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเราสู้บนเฮลิคอปเตอร์กันนี่หว่าไอ้เหี้ยพี่
น้องหลุดจากไอ้นี่น้องจะจอยไป
เราสู้บนเฮลิคอปเตอร์
เอ๊ะแล้วก็
แต่น้องเชิญมาแล้วกัน น้องอยู่ออบิท
เชี่ยดาบมันเท่สัตว์อะ
เยเจ เยเจเทสัต
ดาบมันโคตรข่าวไซอะ ทำไมต้องวิ่งมาหากูอะ
เฮ้ยมันมีหลอดที่อะไรไม่รู้ด้วยอ่ะ
น่ากลัวสัตว์อะ
โอ้อมตะ
อะไรอะมันโดบอะไรอะ
มันอมตะมาอมตะ
มันโดบอะไรอะพี่
เราต้องยิงไอ้เครื่องนั้นป่ะ
โอ้
ใช่ใช่พี่
ใช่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 
แล้วยิงทีไปนัดแล้วยิงทีไปนัด เชี่ยมัน
โอ้ยโอ้ย ระวังระวังโอ้
มีโลก
ยิบยิบลูกมัน
เออ
เชี่ยมัน อุ้ยเชี่ย
ไปไหนละ
มันเป็นเศษทีไปนัดพี่มันเป็นเศษทีไปนัด
ดีแล้ว อ่า
สักครู่นะจ๊ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอวโอ้ยไอ้สัตว์เอวโตมาต้าวะเนี่ยโอ้ย
เหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยโอ้โห
โอ้ โอ้ดีนะกูมีโล่
ไอ้เฟิร์สกูจะช่วยมึงยังไงเนี่ยโอ้โห
โอ้ยดีดีนะกูมีโล่ไปไหนอะ
สองตน
แล้วเดี๋ยวไอ้เฟิร์สก่อนไอ้เฟิร์สก่อน
เฮลิคอปเตอร์
อ้าช่วยไม่ได้
เกิดเองนะมั้ง
มันแหลกอ่ะโทษดีกูช่วยไม่ได้จริง
เออไม่มึงโดนนั่นด้วยโดน damage รัว ทำอะไรฮะทำอะไรพ่อหนุ่ม อะไรอะ
ตายแล้วเอ้ยเหี้ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ยมีเฟสสองด้วยไอ้สัตว์เอาเด็เอาเด็
โอ้โห
อ้าว
เหี้ยต่อยยันตายเอาเด็
อ้าว
หรือว่าเขาพัฒนาตรงนี้จนไม่ทำด่านอื่นไม่ได้วะ
แต่ phase สองมันได้แค่เท่พี่แต่มันทำอะไรไม่ได้อะ
เอาจริงๆ damage มันไอ้นี่มากเลยแต่เราได้สกอร์เทพมาแล้วแล้วก็ต่อยมันรัว
อืม
เรา
ๆเออลองเราไม่มีสกอร์อะไรแบบนี้ดิ
phase สองแม่งมาอย่างเท่เลยแม่งโดนพี่ไนท์ต่อยเดียวตายอะ
ตาย โอ้
ไอ้เหี้ยหมีตัวใหญ่สัตว์น่ารัก
น่ารักอยู่นะ
เรกบิชชิเท่ด่ะแต่แบบบอสมันก็สวยอะ
Helicopter helicopter